สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ จะไปทำภาพกระพริบกันนะครับ พร้อมมีเทคนิค ใหม่ๆมาฝากด้วย เดี๋ยวไป เปิด kinemaster กันเลยนะครับ ก็ฝากกด ติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เราก็เข้าไปที่โครงการว่างนะครับ 16.9 แล้วก่อนจะไปตัดนะครับ ไปชม ว่า เราจะตัดแบบนี้ ในวันนี้ ภาพกระพริบ ครับก็ นี่แหละครับ เดี๋ยวเราไปทำภาพแบบนี้กันแล้วไหมให้มันกระพริบกระพริบ ทีนี้เดี๋ยว เราออกจากหน้าจอก่อนนะครับ เราต้องไม่ทำตัวหนังสือทำภาพกันนะครับ ผมใช้ การทำภาพการตัวทำภาพทำตัวหนังสือนะครับ พูดผิดโทษที ใช้โปรแกรมแปลภาษานะครับ เดี๋ยวไปดูเทคนิคนี้นะครับ เราเลือกอังกฤษแปลเป็นไทยนะครับ แล้วก็ป้อนไปเลยนะครับ คาถา คาถา อันนี้มันราคา ไม่ใช่ครับ คาถา ถอถุง ไป ครับ แล้วเราตะแคงโทรศัพท์นะครับ หน้าตะแคงไปอย่างเงี้ย โอ้โห ก๊อปหน้าจอเลยครับ ใช้วิธีก๊อป แคปหน้าจอ ได้แล้ว ทีนี้เราก็ไปทำเพิ่มเติมนะครับ ปราบใช่ไหมครับ ปราบ ลบตัวนี้ไปก่อน ปราบ ปลอาบปราบ ไป แล้วตะแคงอีกครับ ครับ คาถาปราบ โควิด โควิด ก็พิมพ์ไป โควิด 19 เชื้อโรคร้ายครับ ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ รักษาสุขภาพกันให้ดี ไป ตะแคงอีกครับ จับตะแคงครับ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้เราก็ใช้นิ้วครับ ขยับเอา จิ้มที่หน้าจอแล้วก็ใช้นิ้ว2นิ้วนะครับ ขยับเอาระยะ จิ้มที่หน้าจอครับ แล้วก็ ลาก แล้วก็แคปหน้าจอเหมือนเดิม ปรับ ออกเลยครับ ออกจากโปรแกรมแปลภาษาไปเลย ออกจากโปรแกรมแปลภาษาไปเลย แล้วก็เราไปตัดที่คลังภาพเราก่อนนะครับ ไปตัด ให้มันได้พอดีนะครับ ตัดภาพนี้ก่อน ตัดภาพก่อนนะครับ แค่นี้ โอเค กดบันทึกที่ในตัวเครื่องของเรานะครับ อันนี้ลบไปก่อนนะครับ ก็เหลือปราบ ก็ไปที่ การตัดภาพในเครื่องของโทรศัพท์เราก่อนนะครับ ตัดให้มันพอดี ครับ บันทึกไป อันนี้ไม่ใช้ก็ลบไปครับ จะได้ไม่สับสน แล้วก็ ตัดอีกอันเดียวครับ ได้แล้วบันทึกไปครับ อันนี้ไม่ใช้ก็ลบไปจะได้ไม่สับสนตอนลงนะครับ ก็ออกจากหน้าจอเลยนี้เราไป เปิด kinemaster เข้าโครงการว่างนะครับ เลือก 16.9 เลือกภาพที่เราตัดไว้เมื่อกี้นะครับ ที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้ อยู่ในไหนเอ่ย ในนี้เปล่าไม่ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับหาแป๊บนึง นี่เจอแล้ว ขึ้น คาถาก่อนใช่ไหมครับคาถา ทีนี้ เรา โทษทีนะครับเดี๋ยวผมไปเอา background ลงมาก่อน เลือกพื้นหลังนะครับสีดำยืดไปหน่อยครับ พอระยะ แล้วก็ ไปที่ Layer Media นะครับ เอาภาพที่เราตัดไว้ลงมาครับออกมาแล้วเราก็ไปทำเต็มจอนะครับ ติ๊กถูกไป ก็ไปจิ้มที่จอนะครับจิ้มที่จอใหญ่นะครับแล้วก็ใช้นิ้ว ลากขึ้นไปนิดเดียวครับ จิ้มค้างแล้วก็ดึงขึ้นไป ติ๊กถูกนะครับ สำหรับคาถาตัวนี้ครับก็ไปที่การเคลื่อนไหวทั้งหมดนะครับ ไปใช้ ให้เขาออกเป็นลิบหลีอย่างนี้นะครับติ๊กถูกไปเลย เสร็จแล้ว ทีนี้เราจะไป ผมจะไปใส่สีด้วยนะครับเดี๋ยวดูวิธีการ ไปที่4จุดด้านมุมซ้าย คัดลอกนะครับ คัดลอกลงมา เสร็จแล้วก็เลื่อนด้านขวาครับเลื่อนหมวดฟังก์ชันด้านขวาไปที่โคมาคีนะครับ กดปุ่มเปิด ติ๊กถูกไปนะครับ เนี่ยครับเขาก็ แล้วเราก็ มาที่ตัวกองสีครับ พื้นฐาน ไปเลือกสีนะครับใส่สีลงไปด้วยครับเมื่อกี้เราไม่มีสีเท่าไหร่ ไม่รู้ผมเลือกสีเหลืองก่อนนะครับ นี้เราลอง เล่น นี่ครับสีเหลืองก็จะมา นี่มาพร้อมสีเลย เดี๋ยวไปขอเพลงเอามาใส่ก่อนดีกว่าครับมันจะได้แบบการตัดจะได้เพลินๆนะ ขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ไปเอาวิดีโอ เมื่อกี้ ลงมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอถอดเพลงออกมาก่อน คอไปด้วย แป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> ผมจะคอไปด้วยลดระดับหน่อยครับ สัก15พอ16 16พอ ต้องมีเพลงนะครับผมจะตัดได้เพลินๆ นี่ครับโอ้โห เพลงก็มามันจะถึงเข้าถึงอารมณ์ คาถาปราบใช่ไหมครับ ต่อมาตัวปราบ ก็ไปเอาภาพที่เราตัดเอาไว้นะ ปราบลงมาแล้วเราก็กดไปที่เต็มจอนะครับ ติ๊กถูกเลยครับ ก็ไปทำ ภาพเคลื่อนไหวทั้งหมดก่อนนะครับเหมือนเดิมครับ ริบหรี่ ติ๊กถูกไปครับ เราก็กดไปที่ตัวปราบอีกทีหนึ่งครับให้มันขึ้นสีเหลืองแล้วไปกด4จุดด้านมุมซ้ายคัดลอกนะครับ บรรทัดแรกเลย เสร็จแล้วเราก็มาดูตรงหมวดฝั่งขวาเลื่อนลงไปครับหาปุ่มโครมาคี เปิดครับติ๊กถูกไปครับ เขาก็จะ ขึ้นเป็นอย่างเงี้ยดำๆนะครับ เราก็ไปดูที่ตัวกองสีครับพื้นหลัง ไปใส่สีครับ วิดีโอต้นฉบับผมไม่มีสี วิดีโอผมเองนี่นะครับตัดเอาไว้ตั้งนานแล้ว เอาใส่สีแดงนะ ติ๊กถูกเลยครับ นี่เราลองเล่นดู โอ้โหเป็นสีด้วย เนี่ยครับ ได้บรรยากาศเนี่ยได้ความสนุกสนานแล้วก็ ดูดีขึ้นเยอะ คาถา ปราบ นะ เหลืออะไรครับ โควิดนะไอ้เจ้าวายร้ายเนี่ยครับ ก็ เหมือนเดิมครับกด ภาพที่เราตัดไว้เมื่อกี้ก็ไปที่เต็มจอนะครับ ติ๊กถูกไป แล้วก็ไปที่การเคลื่อนไหวก่อนนะครับทำแบบนี้นะครับ ได้แน่นอนริบหรี่ครับติ๊กถูกไปครับ แล้วก็กดที่ตัวภาพนะครับ ให้มันขึ้นสีเหลืองนี้แล้วก็ไปที่มุม4จุด ด้านหัวมุมซ้ายแล้วก็เลือกบรรทัดแรกครับคัดลอก นะครับ แล้วก็มาดูด้านขวานะครับไปเปิด โคมาคีครับ ติ๊กถูกไป แล้วก็ มาเลือกตัวกรองสีครับพื้นฐาน เมื่อกี้ไปสีแดงไปถ้าสีน้ำเงินมันก็จะไล่ๆกับสีนี้ ไปสีออกเขียวๆบ้างนะครับ ติ๊กถูกไปครับ ลองเล่นดู แล้วสีดำบ้างก็ได้ครับสีดำ เราไปที่ตัวกรองสีนะครับจะเปลี่ยนสีมัน หรือไม่ก็ไปปรับแต่งสีก็ได้ครับ เนี่ยครับให้มันชัดขึ้นเนี่ยครับรูดมาเลยความอิ่มตัวแล้วก็สีนี้แหละครับ แล้วก็ติ๊กถูกไปแล้วก็ลองเลื่อนมาเล่นดู นี่ครับมันก็เด่นขึ้นอีก เปลี่ยนสีก็ไปกรองสีครับแล้วก็มาปรับสีที่การปรับสีอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ได้เทคนิคอย่างเงี้ยครับไปเอาที่ Google แปลภาษา มีโฆษณาเข้าด้วยแป๊บนึง ก็ ลองเอาไปปรับ ลองใช้กันดูนะครับเทคนิค เอา จาก Google แปลภาษาเนี่ย เอาลองไปทำกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ รับชมกันมา ฝาก กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ